สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ OverclockZoneTV ฮะวันนี้ก็อยู่ในช่วงของNews Update นะครับหรือ IT-NEWS นะครับก็วันอาทิตย์ครับอยู่กับผมนัทมิสเตอรี่นะครับวันนี้มาคนเดียว เพราะว่าหนีออกมานอกสถานที่นะครับจะเห็นบรรยากาศแบบแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าผมแอบชิ่งไอ้ตาสองคนนั่นมานะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราชิ่งตาอุ้ยคนเดียว กะดังคนเดียวไงเลยมาเลยคนเดียวเลยฮุบค่าตัวสองคนนะครับก็มาเล่าข่าวนอกสถานที่นะครับผมมาเจอ บรรยากาศดีๆนะครับที่ร้าน Too Fast to Sleep นะครับพร้อมกับบรรยากาศ ฝนพรำนะครับฝนตกที่หน้าต่างทำให้ผมรู้สึกว่า กลับมา 14 อีกครั้ง มันพูดอะไรของมันนะครับผมว่าเราเล่าข่าวเลยดีกว่านะครับหลายคนหาว่าเวลาผมเล่าข่าวเนี่ยไม่มีมุกไงแต่จะให้เล่นคนเดียวอ่ะมันก็ได้นะครับ ข่าวแรกนะครับข่าวแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับเพื่อนบ้านเราไปทางค่อนไปทางเหนือไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีข่าวว่าแบรนด์สินค้ายี่ห้อดังไม่ใช่แบรนด์สิแบนนะครับแบรนด์สินค้ายี่ห้อดังจากฝั่งประเทศนอกอ่ะนะครับไม่ให้มาใช้ในประเทศเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศจีนเขาเคยแบนในพวกWindows 8 นะครับของทาง Microsoft รวมไปถึงKaspersky รวมไปถึง Google IBM นะครับ Symantec นะครับพวกนี้โดนแบนหมดแล้วล่าสุดเนี่ยจีนเขาแบนอะไรรู้ไหม Apple แบน Apple น่ะคุณคิดดูดินะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยมันรวมไปถึง iPhone iPad iMac ทุกอย่างเขาแบนหมดเลยไม่ให้เอาไปใช้ในงานของภาครัฐของเขานะครับก็ สนั่นเลยล่ะถ้าเป็นในบ้านเราเนี่ยผมว่า ดิ้นพล่านเลยล่ะนะครับพวกสาวกติ่งของทาง iPhone ทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดแบนในประเทศไทยผมเชื่อว่า มีมหกรรมครั้งใหญ่แน่นอนตามเว็บบอร์ดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนี่สนั่นแน่นอนนะครับก็อันนี้มันเป็นประเทศจีนไงก็มีแบรนด์สินค้าดังๆในประเทศเขาใช้กันเยอะแยะนะครับ อีกข่าวหนึ่ง นะอีกข่าวหนึ่งเรื่องราวของกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอนะครับซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่าจะมีการ์ดจอ GTX880 ออกมานะครับซึ่งข่าวเนี่ยมันก็ออกมา เขาบอกว่า GTX880 เนี่ยออกมาเนี่ยจะมาแทนตัว 780 หรืออะไร ทำให้สาวกเนี่ยเริ่มแบบสะดุ้งแล้วจะมีการ์ดตัวแรงๆออกมานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยข่าวมันออกไปทางหน้าเว็บไซต์หรือหน้า เขาเรียกอะไรนะ แหล่งข่าวดังๆนะครับทีนี้เนี่ยพอข่าวมันหลุดออกไปเนี่ย สักพักหนึ่งข่าวมันก็หายออกเหมือนโดนลบออกไปนะครับทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยมันน่าจะออกจริงๆแล้วเพราะพอข่าวหลุดแล้วก็เด้งออกเนี่ยมันเหมือนมันน่าจะติด NDA หรืออะไรเนี่ยนะครับทำให้สาวกค่ายเขียวเนี่ยรอเก็บตังค์กันแล้วว่า น่าจะได้เจอตัว GTX880 แน่นอนนะครับในบ้านเราแล้วก็แย้มค่ายออกมานิดนึงก็คือค่ายตัว G Gigabyte นะครับก็ไปต้องรอลุ้นกันดูนะครับสาวกค่ายเขียวหรือทาง NVIDIA เนี่ยจะได้สัมผัสกับตัว GTX880 เมื่อไหร่นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวหนึ่ง เรื่องราวของSamsung กับ Apple นะครับหลังจากที่ มีข่าวทะเลาะฟาดฟันกันมาฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมานะครับตอนนี้เนี่ยทำให้ Apple เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย Samsung จากก่อนหน้านี้ที่ผลิตชิปให้กับ Apple ตอนนี้ Apple บอก ยูไม่ต้องผลิตให้ I แล้วปัญหามันเยอะ Samsung ก็เลยออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่า I ไม่ผลิตชิปต่างๆให้กับ you เนี่ย ผลกำไรของ I เนี่ยหายแน่นอนนะครับเพราะว่า คือกำไรหลักพันล้านอ่ะผลิตชิปให้กับ Apple อ่ะพวก ชิปที่อยู่ในมือถือ iPhone ทั้งหลาย iPad ทั้งหลายเนี่ยมาจาก Samsung เท่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยถามว่า Apple เขาไปใช้ใครนะครับเขาก็ไปจับมือกับทางไต้หวัน Semiconductor Manufacturing นะครับเป็นผู้ผลิตชิปนะครับหลังจากที่ Apple กับ Samsung มีปัญหากันเขาก็ตัดออกเลยอ่ะ นะครับไปให้อีกเจ้าหนึ่งผลิตนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับข่าวหนึ่งเป็นเรื่องของ อะไรดีนะครับมีหลายข่าว วันนี้นะครับ WhatsApp นะครับ WhatsApp ตอนนี้ ถามว่าในบ้านเราดังไหม เมื่อก่อนมันเคยดังตอนนี้มันสู้ LINE ไม่ได้เพราะว่า คนมันข้ามไปเล่น LINE กันหมดแล้วทำให้ WhatsApp เนี่ย ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยยังมีการใช้ WhatsApp กันอย่าง หนาตาแล้วก็อย่างเยอะอยู่นะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า WhatsApp เนี่ยสามารถสนทนาด้วยเสียงหรือตอบกลับด้วยเสียงได้แล้วแต่ว่าต้องใช้กับตัว Android Wear นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีรุ่นทดสอบที่เป็น ตัว WhatsApp Beta ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาให้ใช้กับตัว Android Wear หรือพวก Gadget ทั้งหลายคือสมมุติว่ามันมีWhatsApp เพิ่มเข้ามาเตือนเข้ามาเป็น notification เนี่ยตอนนี้ก็สามารถตอบเป็นเสียงกลับไปได้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการเอาไปทดสอบหรือเอาไปเล่นดูนะครับลองสามารถเข้าไปโหลดได้แล้วนะครับทีนี้มันยังไม่ขึ้นใน Play Store คุณสามารถไปโหลดได้ที่WhatsApp โดยตรงเลยนะครับเวอร์ชัน Beta นะครับ Beta ล่าสุดเนี่ยก็ไปลองโหลดกันดูนะครับ อีกข่าวหนึ่ง ที่เป็นข่าวเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกสื่อใหญ่ๆเอาไปลงกันนะครับเรื่องราวของเกมนะครับ Tropico 5 นะครับที่มีผู้พัฒนาเกมเนี่ยออกมาแถลงการว่าไม่สามารถเข้ามาเผยแพร่หรือให้เล่นในประเทศไทยได้นะครับเพราะว่า ทาง ผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ในประเทศไทยเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ย มันเกี่ยวกับไม่รู้แหละมันเกี่ยวกับเรื่องของการทหารหรือการรัฐประหารหรืออะไรพวกเนี้ย มันไม่น่าจะเหมาะณตอนนี้ที่จะเข้ามาในประเทศไทยทำให้แบนเกมตัวTropico Version 5นะครับก่อนหน้านี้มันมี 1 2 3 4 แหละที่เข้ามาในบ้านเราแต่ตัว 5 เนี่ยเขาไม่ให้เข้ามาก็คือแบนไปทำให้เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแบนทำไมถึงไม่เข้าในประเทศไทยนะครับก็ทางผู้ที่ มีส่วนของการจัดการในเรื่องของเกมตรงนี้เนี่ยเขาเอามาบอกแค่ว่ามีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะในการเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าส่วนไหนนะครับบอกแค่ว่าบางส่วนนะครับก็ ทีนี้สาวกนักเล่นเกมเขาก็ออกมาสนทนากันนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย แบนไม่ให้เอามาขายในประเทศไทย ก็ไม่ใช่ปัญหา BitTorrent นะฮะก็โหลดกันไปเล่นได้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาคนไทยนี่เรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยชอบอยู่แล้วเรื่องสุดท้ายมาแล้ว สาวก Apple ในบ้านเรา คงไม่แบนแหละคือไปแบนในประเทศจีน มาบ้านเราไม่แบนแน่นอนแล้วก็ผมเชื่อว่า คนที่อยู่ในอารยธรรมของทาง iPhone ยังมีเยอะหรือ Apple เนี่ยยังมีเยอะอยู่ในบ้านเรานะครับทีนี้อันนี้เป็นข่าวลือที่ออกมาค่อนข้างจะคิดว่าน่า จะเป็นเรื่องจริงแหละนะครับว่า iPhone 6 เนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดตัววันอังคารที่ 9 กันยายน สิงหากันยาเดือนหน้าเนี่ย เขาบอกว่าจะเปิดตัวแล้ว iPhone 6 นะครับพร้อมกับ ทั้ง2รุ่นเลยนะครับทั้ง 4.7 นิ้วแล้วก็ 5.5 นิ้วนะครับแล้วก็พร้อมกับวันจำหน่ายจริงที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ 19 กันยายนนะครับก็แหล่งข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าน่าเชื่อถือได้อยู่นะครับแต่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ก็ต้องลุ้นกันว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงไหมนะครับผมเชื่อว่าสาวก iPhone ทั้งหลายเนี่ยเก็บเงินแล้วเพราะว่าอะไรที่ออกมาเนี่ยเขา นิ่งดูดายไม่ได้นะครับจะต้องหาซื้ออย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเล่าข่าวคนเดียวผมไล่ยาวเลยไม่มีเว้นวรรคไม่มีเบรกไม่มีอะไรนะครับก็ วันนี้คนเดียวนะครับ ทีเด็ดตอนท้ายเดี๋ยวให้น้องเขาโชว์หน้านิดนึงนะครับมีเน็ตไอดอลมายืนอยู่ข้างๆผม แม่ถอดเสื้อไม่เป็นไรถอดเสื้อแล้วมาเลยนะครับ ก็วันนี้ข่าวของผมก็ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเชิญน้องวันนี้ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อตุ๊กติ๊กค่ะ
ตุ๊กติ๊กครับ เดี๋ยวรอดูใน overclockzone.com นะครับน้องก็ยังมาป้วนเปี้ยนอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะฮะ
ค่ะ
ไม่อยากจบเทปเลยอยากคุยแบบนี้มีเวลาอีกสัก3 ชั่วโมงไหม คุณจะดูผมไหม <laughs> นะครับก็ทิ้งท้ายกันบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้อันนี้ไม่น่ารักแล้ว นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอย่าลืมเจอน้องตุ๊กติ๊กนะครับที่เว็บไซต์ Overclockzone นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ